มาห่อหมากสีดาครับพี่น้องมาห่อหมากสีดา
อ๋อคือเราไปย่างปลา
สีดากิมจู
ไฟ
นี่ครับ ห่อสีดากิมจู
มัดเข้าขอมันหลุดโทษมัดเป็นถุงลูก ถุงตาเบิด
อือฮึ
ห่อยังครับ
ให้หน่วยมันงามครับ กันแสงครับ แล้วลูกก็จะสีสวยน่าทานมาก ใบมันแล้วก็ริมออกนะคะ
เด็ดออกให้ยังใบมัน
ปิดออกให้ไปเลี้ยงลูกค่ะ ตรงนู้นมีกี่ลูก ไปถุงไป
นำคนสวยไปครับ
เตรียมไปครับคนสวยกำลังลุ้นครับ
แกะถุงเก่าออกครับโอ้เป็นไอน้ำ
เขาว่าให้ใส่แปรงถูเด้อมาเฮ็ดให้บักซีดามันเป็นห้อยจังซี่เห็นบ่
เอายังถู
เอานิ้วมือเท่านี้เอาเซดากมันออกถูดากมันออกซื่อๆเฮ็ด ให้มันเพีย
บอกมันเบิ่งเสียมันเด้อตา
บ่ต้องใส่แปรงเด้อแปรงมันเฮ็ดให้บักซีดามันเป็นห้อยหน่วยบ่งาม
เอาเล็บมือเฮานี่บ่เกี่ย
เอามือเฮานี่แหละบ่ต้องเล็บมือ
ข้าชมแค่นี้นะครับ